ที่ไอคอนคราฟต์ ศูนย์การค้าไอคอนสยาม นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก บาติกโมเดล สู่ตลาดสากล ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้น สนองพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการเพิ่มคุณค่าภูมิปัญญาการสร้างสรรค์ผ้าบาติกในพื้นที่ภาคใต้ และส่งเสริมให้เกิดการพัฒนารูปแบบ และยกระดับศักยภาพผ้าบาติก ให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงออกแบบและพระราชทานตราสัญลักษณ์โครงการที่มีความหมายลึกซึ้ง ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจแก่สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ ในการสืบสานและต่อยอดภูมิปัญญา สู่ผ้าบาติกผืนงามที่มีความร่วมสมัย โดยทรงออกแบบเป็นภาพตัวอักษรภาษาอังกฤษคำว่าบาติกโมเดลเพื่อใช้สื่อสารอย่างเป็นสากลด้วย บาติกโมเดลเป็นการบูรณาการองค์ความรู้ระหว่างปราชญ์ชาวบ้านช่างบาติก สมาชิกชุมชน ร่วมกับคณะที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก และผู้ทรงคุณวุฒิหลายสาขาที่เกี่ยวข้อง มีกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการและประชาชนจาก 7 กลุ่ม ในจังหวัดกระบี่ นราธิวาส และปัตตานีเข้าร่วมโครงการ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาผืนผ้าและผลิตภัณฑ์ อันมีความร่วมสมัยสู่ตลาดสากล ผู้สนใจเข้าชมได้จนถึงวันที่ 14 สิงหาคมนี้